ครับผมยืนยันการอัดคลิปวันที่ 25 พฤศจิกายน 67 นะครับ ตอนนี้บ่ายโมงจะรีบแพ็คกีต้าร์ส่ง สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ 25 พฤศจิกายน 67 นะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมง 15แพ็คกีต้าร์เพเทคทรง Strat นะครับ คราวนี้ไม่ถอดคอจะลองแพ็คแบบทั้งตัวนะครับ ก็ ตัวแรก ที่จะส่ง ที่ปลายทางเขาบอกไม่ต้องแพ็คดีมากหรอกแพ็คธรรมดามาไม่เป็นไรแต่ว่าผมก็อดไม่ได้นะครับ body แพ็คจนหนาจนไม่เห็นกีตาร์นะครับ คอแพ็คจนหนาใหญ่มากนะครับ คุมสวมอีกประมาณ4หรือ5ชั้นนะครับจากคอกีตาร์แค่นี้ กลายเป็นขนาดนี้ ด้านล่างคอก็ยังไปลอง เอาขวดน้ำรองเพราะว่าจะช่วยรองการกระแทกนะครับ นี่ครับ กีตาร์จะหนาจะไม่เห็นรอยเลย ไม่เห็นตัวกีตาร์เลยนะครับ เวลาเขาโยนนะครับ มันก็จะช่วย save ตรงคอเราได้นะครับ มันจะไม่โดนพื้น ตรง body นี่ก็ไม่ คิดว่าไม่เป็นไรละ ไม่มีเสียงไม้กระแทกพื้นแล้วนะครับ พอเราแพ็คหนาไม่พอเนี่ย สังเกตง่ายๆเวลาเรา โยนอย่างเงี้ยมันก็จะป๊อกเสียงไม้กระแทกครับนี่ไม่มี โอเคครับพร้อมส่งครับ ครับเปลี่ยนแผนเอาขวดน้ำออกจากคอนะครับ เพราะว่าไม่งั้นคอมันจะสูงเกินไปดันขึ้นมาแล้วเวลาเขาวางทับเนี่ยมันก็จะโดนคอเต็มๆ เปลี่ยนเป็นขวดน้ำมายัดด้านข้างแล้วใช้การกระแทกโปะจนหนานะครับ โปะจนหนามากแบบนี้ เวลาวางทับมันจะได้ไม่โดนคอ นะครับ มันจะได้ soft ลงไปแล้วก็ใช้กระดาษแผ่นนี้ปิดตรง body ก็จะได้แบบนี้ครับ ไปครับส่งกันครับดูแลด้วยใจครับ